สวัสดีครับ พบกับผม DEAW CHANNEL ครับ ในคลิปนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆครับจะมาบอกกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ เราจะทำอย่างไรครับ ให้วิธีการปลูกพริก แล้วก็ให้เขาแตกกิ่ง เยอะๆแบบนี้เดี๋ยวผมมีเคล็ดลับมาบอกท่านผู้ชมครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าใน กรณีที่เราซื้อพริก มาจากตลาดหรือว่าซื้ออาจจะมาปลูกไว้แบบนี้นะครับ ในกรณีเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้ เราจะทำอย่างไรนะครับ ให้เขาปลูกแล้วก็สวยแล้วก็แตกพุ่มทรงพุ่มเยอะๆแล้วก็ให้ติดหมากติดดอกเยอะๆนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับเอาโอเคครับหลังจากที่ท่านผู้ชมซื้อมาจากตลาดนะครับก่อนที่เราจะปลูกนะครับให้ท่านผู้ชมเตรียมสิ่งนี้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้อะไรเอ่ย นี่จะเป็นขี้เถ้านะครับขี้เถ้าคือขี้เถ้าอะไรก็คือจะเป็นขี้เถ้าที่เราจากใช้ทำกับข้าวหุงหาอาหารนะครับเราใช้ฟืนทำนั่นแหละครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับเตรียมมา2สิ่งครับผมแค่นั้นเองและจากนั้นนะครับ ก่อนที่ท่านผู้ชมจะปลูก นะครับก็ให้เราทำแบบนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราจะขุดดินนะครับขุดดินเป็นหลุมตรงนี้เลย นี่ครับ ขุด ตรงนี้ก่อนนะครับพรวนดินก่อน จากนั้นนะครับเราก็ใช้ขี้เถ้าตรงนี้นะครับ ผสม ตรงนี้แล้วก็คลุกเคล้ากับดินตรงนี้ที่เราจะปลูกเนี่ยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ครับ โอเค จากนั้นเราก็ทำเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ทำเป็นหลุมไว้ นะครับข้อดีของขี้เถ้าคืออะไรฮะในขี้เถ้าเขาจะมีกำมะถันตัวนี้ก็คือจะดีอย่างนะครับ ก็คือจะช่วยไล่พวกแมลงต่างๆ ไม่ให้เข้ามารบกวนต้นพริกของเรา นะครับ จากนั้นเราก็ นำต้นพริกที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยครับผู้ชมมันจะเป็นเบ้าแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับรากตึมเลย นี่ครับ จากนั้นเราก็ลงทำการลงปลูกแบบนี้ แล้วก็กบปกตินะฮะเหมือนปลูกทั่วๆไปนะครับท่านผู้ชม เนี่ยกดให้แน่นแค่นี้เอง เนี่ยครับ มันจะอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายครับ ว่าพริกที่เราปลูกไว้ มันจะแตก นะครับ แตกยอดแตกกิ่งเยอะไหมอยู่ที่ขั้นตอนสุดท้าย นะครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับนี่ยอดพริก เนี่ยแบบนี้ครับ ยอดของเขาแบบนี้ครับ จะมีแค่นี้เห็นไหมครับ จะเริ่มออกดอกแล้ว ก็คือแสดงว่าต้นนี้ที่เราซื้อมาเนี่ยต้นเขาจะเพาะไว้นานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ทำการแบบนี้ครับ ให้เด็ดเลย เด็ดยอดแบบนี้ครับ ทิ้งเลยไอ้ตรงนี้นะครับ ยอดตรงนี้ ที่มีลูกมี ดอกตรงนี้แล้วครับ ไม่ต้องเสียดายครับ เนี่ยเด็ดตรงนี้ครับ เด็ดยอดทิ้งเลย เนี่ยแบบนี้ที่เราปลูกไว้เหมือนกัน เนี่ยครับ ท่านผู้ชมเด็ดทิ้งเลยนะครับ นี่ เด็ดทิ้งเลย แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่เด็ดท่านผู้ชมนะครับ ต้นของเขาจะสูงชะลูดแบบนี้ เห็นไหมครับ สูงชะลูดขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับ ท่านผู้ชมเด็ดเลย เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าถ้าเราเด็ดยอดปุ๊บนะครับ เห็นท่านผู้ชมสังเกตเห็นไหมครับ เนี่ยดูใกล้ๆเลย นะครับ จะมียอดของเขาตรงนี้นะครับเขาจะแตกยอดแตกกิ่งออกมาตรงนี้ ยิ่งเราเด็ดต่ำเท่าไหร่นะครับ ก็คือยอดของเขาจะแตกขึ้นมาเยอะเท่านั้นนะครับ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้คือ ผมเอาต้นแก่มาปลูกแล้วนะครับ แต่บางท่านเห็นไหมครับนี่ก็ติด ออกหมากแล้วเหมือนกันนะแต่ตรงนี้เราไม่ต้องเป็นไรครับ เราเด็ดเลยท่านผู้ชมหักทิ้งเลย เนี่ยครับพอเราหักทิ้งอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะแตกขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมครับไปดูที่เราปลูกไว้ หลังจากที่เราเด็ดยอดไปนะครับ ว่าการแตกกิ่งแตกยอดแตกฉัตรนะครับ แล้วก็การออกดอกจะเยอะไหมนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู โอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการปลูกพริกปลูกอย่างไรนะครับ ให้ดก ให้ดอกออกตึมนะครับ ยอดเยอะนะครับ แตกกิ่งเยอะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แบบนี้เลย ท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ที่ผมแนะนำท่านผู้ชมไปครับ ลองเอาไปใช้กันดู ได้ผลตอบรับยังไงนะครับคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ